เมื่อผู้รับจ้างมีรายได้และรายได้ถึงเกณฑ์นำส่งภาษีประจำปี แต่ไม่ยื่นแบบนำส่งภาษีจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีที่กิจการมีการจ้างบุคคลธรรมดา เมื่อจ่ายเงินได้มีการหักภาษีณที่จ่ายในอัตราร้อยละสามในส่วนของผู้รับจ้าง เมื่อได้รับเงินค่าจ้าง พร้อมกับใบรับรองหักภาษีณที่จ่าย ในกรณีที่ผู้รับจ้างเป็นคนโสด ถ้ามีเงินได้พึงประเมิน หกหมื่น บาท และกรณีที่มีคู่สมรสแล้ว ที่มีรายได้พึงประเมิน ไม่ว่าฝ่ายเดียวหรือสองฝ่าย รวมกันเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เมื่อถึงสิ้นปี ผู้รับจ้างที่เป็นบุคคลธรรมดา มีหน้าที่ต้องยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยจะต้องกรอกแบบภาษีเงินได้ เก้าสิบ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แต่ถ้าผู้รับจ้างไม่ได้ยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามกำหนด จะมีผลกระทบดังนี้ ในส่วนของผู้รับจ้างนั้น เมื่อมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องยื่นแบบนำส่งภาษี แต่ไม่ได้ยื่นแบบนำส่งภาษี ซึ่งในส่วนนี้ทางกรมสรรพากรมีข้อมูลอยู่แล้ว จากการที่ผู้ว่าจ้างได้หักภาษี และนำส่งกรมสรรพากร ดังนั้นเมื่อสรรพากรพบว่าไม่ยื่นแบบนำส่งภาษี ก็จะดำเนินการแจ้งให้ผู้มีรายได้ และไม่ยื่นแบบนำส่งภาษีดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้เสียเบี้ยปรับปีละ สองร้อย บาท สอง หากปรากฏว่าแบบที่ยื่นนั้นมีภาษีที่ต้องชำระก็ต้องจ่ายจำนวนเงินตามภาษีที่ต้องชำระ สาม จากข้อสอง เมื่อมีจำนวนภาษีที่ต้องชำระ จะต้องเสียเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนภาษีที่ต้องชำระต่อเดือน และคูณด้วยจำนวนเดือนที่ไม่ได้นำส่งภาษี สี่ นอกจากนี้ทางกรมสรรพากรอาจขอเรียกตรวจการไม่ยื่นแบบนำส่งภาษีย้อนหลัง ไม่เกิน สามถึงห้า ปี ในส่วนของผู้ว่าจ้าง จากกรณีที่ผู้รับจ้างไม่ยื่นแบบนำส่งภาษีประจำปี กรมสรรพากรจะทำการสอบอย่างค่าจ้างโดย หนึ่ง ขอตรวจสอบผู้ว่าจ้าง โดยการขอตรวจสอบการจ่ายค่าจ้างจากเอกสารการจ่ายค่าจ้าง และหากการจ่ายนั้นมีเส้นทางการเงินที่ไม่น่าเชื่อถือ เช่น จ่ายค่าจ้างเป็นเงินสดจำนวนมากๆ สรรพากรจะสั่งให้ค่าใช้จ่ายนั้นไม่ถือเป็นค่าใช้จ่าย สอง หากรายการจ่ายค่าจ้างตามข้อหนึ่ง มีมากรายการและเป็นจำนวนเงินมากๆ ทางสรรพากรจะขอตรวจบัญชีย้อนหลัง สาม จากเหตุตามข้อหนึ่งและข้อสอง อาจทำให้บริษัทต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มขึ้นพร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม สุดท้ายหากคลิปนี้ฟังแล้วเป็นประโยชน์ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีที่จะมีต่อไป ขอบคุณครับ